สิบเก้า ลักษณะของคนมีบุญ วาสนาดีที่แท้จริง กราบสวัสดีคุณผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอนำเสนอ สิบเก้า ลักษณะของคนมีบุญ วาสนาดีที่แท้จริง คุณผู้ฟังครับ สิบเก้า ลักษณะของคนมีบุญ มีดังนี้ หนึ่ง มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ สามารถแยกแยะถูกผิดได้เป็นอย่างดี ไม่ประพฤติผิดศีลธรรม รักษาศีลห้าอยู่เสมอ สอง มีเป้าหมาย เส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างชัดเจน และสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างถูกต้องดีงาม รู้จักวางแผนใช้ชีวิตเป็นอย่างดี ว่าชีวิตนี้ ต้องการหรือไม่ต้องการสิ่งใด ไม่ยึดติดกับความสำเร็จของผู้อื่นหรือ กระแสสังคมจนกัดกร่อน จิตวิญญาณของตนเอง สาม มีใจเมตตากรุณาต่อทุกสรรพสิ่ง ให้อภัยต่อทุกอย่างได้แบบง่ายดาย สามารถอโหสิให้ผู้อื่นได้เสมอ สี่ มีสำนึกรู้คุณ ต่อทุกสิ่งที่มีอยู่เสมอ สามารถมีความสุขได้กับสิ่งที่มี ไม่มัวแต่นึกถึงสิ่งที่ขาดหายไปหรือสิ่งที่ตนไม่มี มักขอบคุณทุกสิ่งที่ตนมีอยู่เสมอ ห้า เข้ารับผิดชอบ ชีวิตตนเองได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีวินัยและมุ่งมั่นลงมือทำจนกว่าจะสำเร็จ หก มีความสุขกับทุกเรื่องได้อย่างง่ายดาย แม้จะเป็นเรื่องเล็ก มากแค่ไหนก็ตาม เจ็ด รู้เท่าทันผู้อื่นและเพศภัยบนโลกใบนี้อยู่เสมอ จึงทำให้สามารถปกป้องตนเองและผู้อื่น ให้รอดพ้นจากอันตรายได้ แปด มีความสงบร่มเย็นอยู่ในใจจิตใจทุกเวลา สามารถปล่อยวางต่อทุกสิ่งและไม่ยึดติดกับทุกอย่างได้ เก้า มีความเข้มแข็งอยู่ในตนเอง และให้กำลังใจตนเอง และพร้อมจะก้าวข้ามกับทุกปัญหาในทุกเมื่อ ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต สิบ มีความกล้าหาญแม้จะรู้สึกกลัว แต่ก็ยังกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง สิบเอ็ด มีความรักและนับถือตัวเองเป็นอย่างสูง เคารพและให้เกียรติตัวเองอยู่เสมอ สิบสอง มองเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นอยู่ทุกเวลา และสามารถมองเห็นข้อดีของผู้อื่นได้เสมอ สิบสาม มองโลกในแง่ดีตามความเป็นจริง คิดบวกอยู่เสมอ สิบสี่ มองเห็นทุกสิ่งบนโลกนี้เป็นเรื่องธรรมดา มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีเกิดก็ต้องมีตาย มีร่ำรวยก็ต้องมีจน มีพบก็ต้องมีจาก มีสมหวังก็ต้องมีผิดหวัง มีดีใจก็ต้องมีเสียใจ มีรักก็ต้องมีเลิก สิบห้า รู้ว่าสิ่งใดจำเป็นหรือไม่จำเป็นต่อชีวิตของตนเอง กล้าที่จะปฏิเสธผู้อื่นแบบสุภาพแต่ชัดเจนและตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต สิบหก สร้างคุณค่าทำประโยชน์ให้ผู้อื่นอยู่เสมอ มีจิตใจที่เกิดมาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นต้องลำบากหรือเดือดร้อนแต่อย่างใด สิบเจ็ด เป็นตัวของตัวเอง มีตัวตนที่ชัดเจน ไม่พยายามฝืนทนเพื่อให้ทุกคนชื่นชอบ แต่ลึกๆกลับเกลียดตัวเองที่เป็นแบบนี้ แต่กล้าเป็นตัวเองในแบบที่มองเข้าไปในกระจก แล้วจะหลงรักตัวเองทุกครั้งเลย สิบแปด เลือกพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ดี คิดบวกและสร้างสรรค์ เป็นลมใต้ปีก ช่วยผลักดันและสนับสนุนความฝันของเราให้เป็นจริงได้ สิบเก้า กล้าที่จะแตกต่าง คิดนอกกรอบ ไม่ยึดติดกับแพทเทิร์นเดิมๆ ที่อยู่ใน comfort zone กล้าที่จะออกจากจุดปลอดภัย แต่ทำให้เราเติบโตในแบบของเราเอง ไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นต้องการ อยากให้เราเป็น และมีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถกำหนดเองได้ และนี่คือคนมีบุญวาสนาดีที่แท้จริง ที่ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel นำมาฝากคุณผู้ฟัง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel ในการทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณครับ